สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าโอ้ชะตาเศรษฐาเอ๋ย ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าคุยไปวันก่อนว่าจาก 12 ธันวาคม 66 ถึง 9 เมษายน 67 เป็นเวลา 4 เดือนเงื่อนตายของรัฐบาลเศรษฐา ทำไมผมจึงว่า 4 เดือนเงื่อนตายเพราะ 4 เดือนนั้นเป็นช่วงที่รัฐสภาเปิดสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติหมายถึงอะไรหมายถึงสภาทั้งสองคือสสและสวจะประชุมพิจารณาได้เฉพาะบางเรื่องเท่านั้นเช่นร่างกฎหมายการแต่งตั้งถอดถอนบุคคลเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์การตั้งกระทู้ถามเป็นต้นส่วนจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นั่นคือนับจากธันวานี้ถึงเมษาพรบกู้มาแจก5 แสนล้านของเศรษฐาซึ่งเป็นร่างกฎหมายการเงินเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภารัฐบาลเพื่อไทยได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ผมจึงขีดเส้นใต้2เส้นไว้ภายใน4 เดือนนี้ถ้าพรบกู้มาแจกผ่านรัฐสภารัฐบาลเศรษฐาก็เขยกต่อไปได้แต่ถ้าไม่ผ่านนายกต้องลาออกรัฐบาลยุบไปโดยปริยายและตามมัญญาเพื่อไทยต้องหลีกทางให้พรรคร่วมอันดับ2ฟอร์มรัฐบาลขึ้นใหม่เว้นแต่เศรษฐาริษยาคติเมื่อกูอดกินก็อย่าให้ใครได้กินเลยแทนที่จะลาออกใช้วิธีคว่ำชามข้าวทิ้งคือยุบสภามันไปซะเลยแต่สสเพื่อไทยที่ยังหายใจทางเหงือกอยู่ตอนนี้คงไม่ยอมส่วนแนวคิดที่ว่าเพื่อไทยจะไปจับมือก้าวไกลตั้งรัฐบาลอีกครั้งนั้นคิดได้แต่เป็นไปไม่ได้เชื่อหัวไอ้เรื่องเถอะทางที่เป็นไปได้คืออันดับ2ในพรรคร่วมคือภูมิใจไทยของรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลนั่นแหละมีสิทธิชอบธรรมในการฟอร์มรัฐบาลต่อจากนายกเศรษฐาหน้าเสือตามเส้นทางรัฐสภามันเป็นอย่างนี้แต่หวยจะออกตามนี้หรือไม่ก็อย่างที่บอกอยู่ภายใต้เงื่อนไข4 เดือนเงื่อนตายนั่นแหละไม่เพียงพรบกู้มาแจกเท่านั้นที่เป็นกรรมวิบากยังมีร่างพรบงบประมาณปี 67 วาระ 2 และ 3 และร่างเกี่ยวกับมาตรา 112 ของก้าวไกลอีกแต่ละเรื่องกับระเบิดใต้ตูดเศรษฐาทั้งนั้นแต่เมื่อวาน 23 พฤศจิกายน 66 อ่านโหนสมัครเล่นฟองสนานจามอนจันทร์โพสต์ผมต้องร้องไอ้อะไรมันจะขนาดนั้นเพราะเจ๊ฟองโพสต์ดังนี้ท่านนายกโปรดอย่าเพิ่งตกม้าตายเร็วไปจุดเปลี่ยนสำคัญ 9 มกราคม 67 ก่อนหลัง 7 วันพฤหัสบดีกาลกินีจรทับลัคนาอาทิตย์ 1 ตัวแทนผู้นำคนมียศศักดิ์ทุกระดับของเมืองเดินหน้าเพียงแต่จะเป็นใครด้วยเมืองต้องปัสสาวะชีโวท่านว่าชะตาคาด ต้องอุบาทร้ายนักหนาทุกโศกโรคบีทาชีพชีวาอาจวอดวายหรือไม่บุตรภรรยาทรัพย์โภคาจักเสียหายพรากพลัดจัดกระจายป่นปี้ร้ายไม่เป็นอันจากโหราศาสตร์ปรีทัศน์เล่มหนึ่งรวบรวมโดยอาจารย์เทพสาริบุตรขอบพระคุณทุกรูปผมประเมินไว้4 เดือนแต่โหนฟองสนานฟันขาดสะพายแล่งไว้แค่เดือนเดียวไม่น่าผมชักห่วงนายกเศรษฐาจริงๆแล้วนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองในรัฐสภาหรือตามตัวบทกฎหมายขึ้นมาจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่มีใครทำหากแต่ปากตัวเองที่เรียกว่าโอทภัยทำโดยแท้ล่าสุด 21 พฤศจิกายนในที่ประชุมสสเพื่อไทยนายกก็ไปพูดว่าผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญโถบัวลอยเจ้าว่ายน้ำไม่เป็นแต่สาวเจ้าก็ยังลงไปเล่นน้ำจึงจมจุ๋ยอย่างน่าสงสารเขาเรียกกันว่าตายน้ำตื้นอย่างที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทโพสต์ว่าคำให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวของท่านเปรียบเสมือนใบเสร็จรับเงินนั่นไม่ผิดหรอกท่านต้องจำให้ขึ้นใจเผื่อได้เป็นนายกครั้งต่อๆไปว่าคำพูดนายกคือกฎหมายไกลๆดังนั้นประโยคที่ท่านพูดออกไปสู่สาธารณะเช่นนั้นนั่นคือหลักฐานมัดตัวท่านแม้จะแก้ตัวเป็นอื่นก็แค่คำแก้ตัวจะใช้หักล้างหลักฐานประจักษ์ไม่ได้หรอกก็ตามที่ศรีสุวรรณจรรยาไปร้องปปช.วันนี้ด้วยเนื้อหาในคำร้องประมาณว่าถ้อยคำดังกล่าวอาจบ่งบอกถึงพฤติการในการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ที่สามารถเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับได้เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมได้อันถือเป็นข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 185 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 186 วรรค 2 เข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเรื่องนี้แหละจึงได้เห็นฉากไอ้ขวัญของเรียมโดดเดี่ยวในกระท่อมร้างนั่งเหงาๆมองฟ้าคาบันไดทำเนียบอย่าเยียบก้นเมื่อวานเพราะความผิดเกิดขึ้นแล้วคำร้องนั้นจึงมีผลทางคดีต่างกับเรื่องพรบกู้มาแจก500,000 ล้านใครอยากร้องให้เขาร้องไปมันไม่มีผลอะไรหรอกเพราะเมื่อ500,000 ล้านแค่พูดจายังไม่มีการกระทำใดๆยังไม่ได้ยื่นเข้าที่ประชุมสภาด้วยซ้ำเมื่อยังไม่ได้กู้ก็หมายความว่าความผิดยังไม่เกิดไปยื่นศาลไหนๆแม้กระทั่งกับศาลพระพรหมท่านก็ไม่รับไว้พิจารณาวินิจฉัยฉะนั้นสบายใจหายห่วงตราบใดยังไม่ได้กู้ตราบนั้นความผิดยังไม่เกิดเรื่องติดคุกไม่มี 1,000,000% แต่ถ้าออกพรกกู้แล้วจากนั้นค่อยนำพรกเข้าสภาทีหลังแบบนี้ขาข้างหนึ่งของเศรษฐาเข้าไปอยู่ในตารางแล้วเพราะความผิดเกิดขึ้นแล้วเพื่อไทยยังมีแววฉลาดนะที่เลี่ยงไปออกพรบ ยืมตีนรัฐสภาเตะลูกออกนอกสนามทั้งไม่ต้องเสี่ยงคุกทั้งไปอ้างชาวบ้านได้ว่าเพื่อไทยต้องการแจกแต่รัฐสภาไม่ยอมผ่านกฎหมายให้จึงแจกไม่ได้ถ้าอยากให้แจกครั้งหน้าต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์หนักครั้งนี้พูดได้ทำไม่เป็นยอมให้รัฐสภาคว่ำรัฐบาลไปยังพอลุกได้ดีกว่าทำแล้วผิดกฎหมายนั่นคุกถ้าจะรอดคุกก็มีหนทางเดียวคือช่องหมาลอดเหมือนยิ่งลักษณ์ทฤษฎีทางรัฐศาสตร์นิติศาสตร์กรอบรัฐสภามันเป็น4 เดือนในสมัยประชุมอย่างนี้แต่กรอบโหราศาสตร์ของแม่หมอฟองสนานบีบกระชับให้แค่1 เดือนยิ่งดูตามปัสสาวะชีโวด้วยแล้วเพียงขออย่าเป็นนายกเศรษฐาเลยสงสารท่านตอนนี้ดูเหมือนท่านจะเมาหมัดตัวเองจนมืดตื้อสะดือจุนไปแล้วดังนั้นผู้นำคนมียศศักดิ์ตามรหัสดาวยกประโยชน์ให้เทวดาตนนั้นที่ประทับทรงองค์เศรษฐาไปก็แล้วกันย้อนหลังไปดูตั้งแต่สิงหานายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยื่นเรื่องต่อสรรพากรให้ตรวจสอบภาษีเศรษฐาในประเด็นทำนิติกรรมอำพรางบ้างให้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตรวจสอบธรรมาภิบาลบมจ.แสนสิริบ้างแล้วเดือนตุลาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยื่นปปช.ให้สอบนายกเศรษฐาในฐานะประธานกตร.และอีก9คนประเด็นแต่งตั้งผบตร.ข้ามอาวุโสขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา258 งวงเล็บ4อ้างอิงตามมาตรา77พรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 ว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อควรเป็นพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจอาวุโสลำดับที่1และไล่เรียงลำดับลงไปจนถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่อยู่อาวุโสลำดับที่4แต่กลับเสนอชื่ออาวุโสอันดับ4คนเดียวเป็นผบตร.แล้วมาเดือนพฤศจิกายนถูกพี่ศรียื่นปปช.สอบฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งยกย้ายตำรวจเข้าไปอีกโชคชะตาเศรษฐาเอ๋ยไม่น่าเลยเกยตื้นไวป่านนี้เสด็จพี่ก็ช่วยไม่ได้สรุปเศรษฐาจะจบเดือนมกรา67หรือก่อนพฤษภา67ส่งคำตอบหนีบแบงค์พันส่งมาได้เลยครับเปลวสีเงิน 24 พฤศจิกายน 2566 นี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วก็ตามดูตามสิ่งที่คุณเปลวสีเงินรวมถึงคุณฟองสนานจามอนจันทร์นั้นเนี่ยได้ทำนายทายทักกันเอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดนั้นจะเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับ